สวัสดีวันปีใหม่ วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ ปี 2569 วรุตากับสามีก็ปรารถนาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชมที่น่ารักของวรุตาทุกๆท่านนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจแล้วก็สุขเงินตลอดปีใหม่ 2569 แล้วก็ตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ เริ่มต้นวันปีใหม่ด้วยการตักบาตรค่ะ มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับวรุตาด้วยกันค่ะ พิชากับคุณเอมนะคะ ก็มาตักบาตรร่วมกันกับวรุตาในวัน เริ่มต้นของปีใหม่ปี 2569 ค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ พระมาแล้วค่ะ ทำบุญตักบาตรกันเรียบร้อยแล้วเป็นการเริ่มต้นของปีใหม่ที่แสนดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะมาเดินตลาดที่กิโล7กันนะคะ เริ่มต้นตอนเช้าเมื่อทำบุญแล้วก็เริ่มหาของกินค่ะ
นี่ไงปลาทูก็ ที่อยากกิน
บรรยากาศตลาดยามเช้าค่ะ พวงเท่าไหร่น้อง
พวงละ10 บาท น้องก็ซื้อไปไหว้พระที่บ้าน
น้องจะซื้อกี่พวง
เดี๋ยวนะ
พวงนี้เท่าไหร่เอ่ย
2 3 4
อ๋อพวงนี้50
บาทค่ะ2 3 4 5 5 พวง 1 2
ของหวานมีแต่ของน่าทานน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม่ใส่เนื้อมีแต่ไข่
ปลาทูน้ำพริกปลาทู
คนเดียวใส่แต่ไข่อย่างเดียว
น่าทานน่าทานมากๆเลยค่ะแผนกผัก มีทุกอย่างเลยค่ะ มารามะเขือยาวบวบ เต้าหู้ ผักบุ้งโอ้ยสารพัดผักกันเลยค่ะ
ตังเลือกไงนะโว้ย
แตงเหรอ
20กับ35 55จ้า
เต็มถาดเลย ไฟส้มเต็มถาด
วันนี้ไม่มีลูก
แอปเปิลลูกละ35 บาท อย่างใหญ่อย่างใหญ่เลยค่ะ
ไม่หยุดเหรอคะ
ไม่ได้ไปไหน ไม่มีที่ไป
ไปอ้วนไปซื้อมาตั้ง
57 บาท
มาแวะซื้อปลาต้องโกกับน้ำเต้าหู้กันค่ะ
ทำให้สั้นแล้วทำให้สั้นแล้ว
น้ำเต้าหู้อร่อยอร่อยร้อนร้อนร้อนค่ะปลาต้องโก เอาไปแล้วใช่ไหม โอ้ยน่าร่อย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 โอ้ยใกล้ดีใกล้ดีนะคะ ค่ะ มาทานข้าวกันด้วยกันนะคะ วันนี้เมนูของเราก็จะมีปลาทูทอด ผัดกะหล่ำปลี ต้มมะระ แล้วก็มีน้ำพริกไข่ต้มพร้อมกับผักค่ะ
ไม่ออกปลา
ตัวปีก็น่ารักปวด อุ้ยตอนเมื่อวานมันเต้นด้วยนะ
เออทำดี
อย่างเงี้ย แต่ว่าแม่ไม่ค่อยคุยกับมัน
มันปากเลย
มันสนุกนะมันสนุก
น้ำลายก็ไหลเออชอบ
กำไม้กำมือ
รถเก่งนะ
ว้าว ใส่ขนมจีนแล้วน้ำยาไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด น้ำยาอร่อย
ไม่เอา หมดแล้ว เราพี่แดงไม่เหมือน
ฮะไม่อยากไปแม่
เห็นไหม
ใช่
ไอ้หาน้องไม่กินขนมจีนนะ
กินไหมไม่กินหรอก
ไข่ไอ้อ้วนเหรอ
น้อง
ไม่เหลือหรอก น้องในจานนั้นน่ะ
ไปล้างจานแล้ว
มันไปเคลียร์จานก่อน ในจานน่ะกินได้ขนมจีนเอามาจากถุง เนี่ยจานนี้ไอ้อ้วนเนี่ยแม่เอามาจากถุงเนี่ยจานนั้นวางไว้เอาจานนี้ไปใช้เลย
ไม่หนูน้องยังมีข้าวที่น้ำขนมจีนกับข้าว
ขอมีข้าว
ข้าวกินไม่หมดเลย
นี่ไงขนมจีนแม่ก็ออกมาจากถุงเมื่อกี้ กินข้าวให้หมดก่อนถ้าไหวเดี๋ยวต่อให้ แม่ไม่ต้องปิดเดี๋ยวน้องปิดเอง ต่อมีคนเติมข้าว
ไม่เป็นขนมจีน เมื่อกี้ลืมซื้อไข่ เดี๋ยวเดินมาซื้อ
ไข่ยาเฟ่
พี่อาซื้อไข่ร้านไหน
ไม่ได้ ในตลาด
ไปซื้อหมูก็ซื้อไข่กลับบ้าน
ร้านนี้ว่าถูกร้านพี่เล็ก
ไม่น่าถูกไม่รู้ ซื้อตรง ร้านที่ขายผักก็มีร้านที่ซื้อปลาทู เดี๋ยวไปซื้อมาแผง
ว่า
ลองไม่ค่อย
เบอร์อะไรคะเบอร์0
เนี่ย เบอร์อะไรเบอร์2 เขามีไซส์เดียวร้านเนี่ย
ลูก48 บาท พี่เสียดายไม่ได้เอาเบอร์เอื้อมมา ขายของอยู่พูดยากไหนจะคุยไหนจะทำของขาย
ไม่รู้ปอกไข่ยังไง นี่หรอ ปอกขึ้น เนื้อตก มันตัดยาก ไอ้น้องเวลาตัดอยู่ข้างล่างข้างบนน่ะข้างบนเหรอ นั่งตัดข้างบนหรือตัดข้างล่างสิ มาถามว่าข้างบนร้อนไหม
อาหารมื้อนี้ของเราค่ะ แซ่บไหมจ๊ะ
จ้า
โอ้ น่ารักมากแม่วันนี้อิ่มไหมคะ อร่อยอิ่มมาก
ขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะพี่นกจ๋าเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้ แล้วคุณสามีล่ะคะ อร่อยไหม
อ้าวขอ
ของเธอนี่อร่อยหมดนี่ข้าวเหนียวเธอห่อที่สองแล้วนะจ๊ะ เป็นไงเจ้าเธอคุณหน่อยจ๋า
สุดยอดค่ะ
สุดยอด ดูนี่ดูนี่ เธอจะเหลือไข่ไว้ทำไมล่ะเจ้าเธอซีกนึงอะ
เอาไว้กินสุดท้าย
เอาไว้กินสุดท้ายเหรอระวังจะโดนขโมยนะ กินให้อร่อยกินให้อร่อยนะคะ แม่กินให้อิ่มกินให้อิ่มไม่พอสั่งใหม่นะคะ ค่ะ